มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนางร้ายสาวสวยมากความสามารถ ที่ตอนนี้มีข่าวดีกำลังจะเป็นว่าที่คุณแม่คนสวย อย่างคุณไอซ์อภิษฎา แต่กลับเจอไอจีปริศนาคอมเมนต์รัวๆ อ้างมีสามีคนเดียวกัน สำหรับคุณไอซ์อภิษฎาเป็นทั้งนักแสดงนางแบบพิธีกรที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ไม่นานมานี้ทางเสนาลิงได้แซวไอซ์อภิษฎาผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมให้เธอโชว์แหวนมั่นเพชรเม็ดโต พร้อมแคปชั่น อะไรอะไรโปรดสังเกตที่นิ้วของน้องรัก เม็ดใหญ่ทิ่มตาแตกมาก มันยังไง เตรียมตัดชุดไปงานแล้ววุ้ยทำเอาแฟนคลับต่างร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ขณะที่ข่าวได้เผยแพร่ไปไม่นาน เธอก็ได้ออกมาเผยภาพสุดพิเศษ โดยได้ลงภาพการ์ตูนจากภาพยนตร์เรื่อง Frozen ที่มีตัวละครอย่างอันนา ฮานส์อยู่ในฉาก ที่เป็นโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงาน และมีแคปชั่นว่า This is the first chapter of our happy story หรือแปลว่า นี่เป็นบทแรกของเรื่องราวความสุขของเรา และยังแปะสติกเกอร์รูปแหวนเพชรไว้ในแคปชั่นด้วย และล่าสุด เธอเจอไอจีปริศนาคอมเมนต์รัวๆ อ้างมีสามีคนเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่เธอได้ออกมาประกาศว่า ตนเองกำลังท้องกับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศส โดยบอกว่าเป็นการวางแผนที่จะสร้างครอบครัว และมีทุกอย่างลงตัว เรื่องราวดีๆของเธอจึงเกิดขึ้น หลายคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดกลับถูกไอจีปริศนาเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ โดยคอมเมนต์ต่อใต้คอมเมนต์เพื่อนดารา ทั้งเป้ยปานวาด หญิงรัฐาโพงาม และเมพิชนาธด้วยข้อความว่า I share the same husband with Ice Raphael พร้อมกันนี้ใน IG ยังมีโพสต์รูปของผู้ชายที่อ้างว่าชื่อราฟาเอล และระบุว่าเธอคนนี้ก็มีลูกกับเขาด้วย ส่วนความจริงจะเป็นเช่นไร ต้องรอให้เธอออกมาชี้แจงอีกที วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังใหญ่ของเธอจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเปิดภาพบ้านหลังใหญ่โตที่อยู่ในกระบวนการสร้าง งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายๆคนต่างก็สงสัยว่าบ้านหลังดังกล่าวนี้จะเป็นเรือนหอของเธอหรือไม่ นอกจากนี้เธอยังมีคอนโดใจกลางเมืองตั้งอยู่ในย่านทองหล่อ 12 คอนโดดีไซน์ทันสมัย มีพื้นที่ส่วนกลางครบครันสระว่ายน้ำขนาดใหญ่และห้องรับแขก ส่วนห้องของเธอนั้นก็มีความเรียบหรู ดีไซน์สวยเก๋ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้า ภายในตกแต่งโทนสีเรียบง่ายสบายตา ไม่ได้อลังการอะไรมากมาย แต่มีความลงตัว มีภาพศิลปะซ่อนอยู่เล็กน้อย ห้องนอนเน้นผนังสีเขียวเข้ม เตียงนอนไม้สีเสาช่วยให้บรรยากาศดูอบอุ่น เหมาะสำหรับการพักผ่อน มีห้องน้ำสุดหรูในตัว เป็นคอนโดที่ดูดีมีสไตล์ไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นบ้านของนักแสดงมากความสามารถ ถึงแม้ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ก็ดูใหญ่โตอลังการ ส่วนคอนโดของเธอนั้นก็มีความเรียบหรู ตกแต่งได้ลงตัว เหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ